ก๋วยเตี๋ยว วันนี้หน้าสด
โตด้วย
ไม่ได้แต่งหน้าเลย ชิมก่อน
แสดงว่าไม่เก่งจริงไอ้เตอร์มึงทำแบบ
ลูกชายตาลูกชายมาส่งเหรอ เฮ้ยไปลูกชายมาส่งเหรอ โอ้
แล้วเอาน้ำซุปไหม แล้วลูกกินน้ำซุปไหม
ไม่พร้อม เฮ้ยไม่พร้อม เฮ้ย นี่นะเป็น เราไปมาลบกับมึงทีเลยมาลบดิมือดิมือ
เรื่องเดี๋ยวน้องโต
ติวเตอร์นิสัยไม่ดีเลย
นี่นั่นนั่นแหละ
ติวเตอร์จะกินหรือยังก๋วยเตี๋ยว จะได้ เออดี
มาต่อกันที่ part สองหลังจากความระยำใจได้เกิดขึ้นต่อหน้าแฟนบอลแมนยูครับโดนประตูแรกตั้งแต่นาทีที่สิบจากเอเออาร์สองแตกดาซิลวายิงเข้าไป ประตูที่สองจังหวะเล่นหน้ากรอบเขตโทษตัวเองเอริกเซ่นโดนเยนเซ่นแย่งบอลแล้วจบสกอร์ ผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบ นาทีแมนยูโดนนำไปสองลูก และมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นความระยำใจมันยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
คนใหม่
นาทีสามสิบลูกเตะ
ยัง
ดอกนี้โยน